แล้วนี่เราจำเป็นต้องมีแม่บ้านด้วยเหรอโยก
ก็อากาศข้างนอกมันหนาววาก็เลยอยากจะมาให้คุณปีเตอร์นอนก่อนนะคะ
ฉันว่า แค่กอดอย่างเดียว มันไม่หายหนาวหรอกนะ ไม่ได้นะโยกพี่ไม่อยากให้คนอื่นรู้ ว่าแฟนของพี่ มันเจ้าเล่ห์แค่ไหน
น้องดาววีคิดสมาย
ว่านี่คุณปีเตอร์สามีของฉัน พี่ปีเตอร์นี่วาค่ะ แม่บ้านใหม่ของเรา
สวัสดีค่ะ
อืมสวัสดี แล้วนี่เราจำเป็นต้องมีแม่บ้านด้วยเหรอโยก
แหม ก็พี่เป็นถึงประธานบริษัทนี่คะ จะมีแม่บ้านก็ไม่เห็นแปลกเลย แล้วอีกอย่างแม่บ้านคนนี้หยกก็หามาด้วยตัวเอง เชื่อมือหยกได้เลยค่ะ
ถ้าหยกว่าอย่างนั้นก็ตามใจแล้วกัน
ขอบคุณนะคะพี่ปีเตอร์ พี่ปีเตอร์น่ารักที่สุดเลยค่ะ ตอนแรกหยกคิดว่าพี่ปีเตอร์จะไม่ให้หยกรับแม่บ้านมันซะแล้ว พี่ปีเตอร์ไปเถอะค่ะ เดี๋ยวไปทำงานสาย
จ้าจ้า
ไปค่ะ
อะไรของเธอมาเคาะห้องฉันทำไม
ก็คุณหยกออกไปแล้ววาเลยอยากมาหาคุณปีเตอร์นะคะ
เธอต้องการอะไร พูดมาตรงๆเลยดีกว่า
ก็อากาศข้างนอกมันหนาววาก็เลยอยากจะมาให้คุณปีเตอร์นอนก่อนนะคะ
ฉันว่า แค่กอดอย่างเดียว มันไม่หายหนาวหรอกนะ
แล้วคุณปีเตอร์อยากทำอะไรเหรอคะ
พี่ปีเตอร์ ทำไมพี่ทำกับหยกแบบนี้ หยกอุตส่าห์ไว้ใจพี่ แล้วนี่นะเหรอ สิ่งที่พี่ทำกับหยก
เดี๋ยวก่อนสิหยกใจเย็นๆก่อนนะนี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
อย่ามาทำเป็นไขสือ หยกรู้เรื่องหมดแล้ว เรื่องที่พี่เป็นชู้กับยายแม่บ้าน ตกใจแล้วเหรอ หยกมีอะไรให้พี่ตกใจกว่านี้อีกเยอะ หยกเก็บหลักฐานไว้หมดแล้วหยกขอฟ้องหย่า
หยก
แล้วสมบัติทั้งหมดของพี่ต้องแบ่งครึ่งให้หยก
เดี๋ยวก่อนสิหยก
ไม่ถ้าพี่ไม่ยอมหย่าดีๆหยกจะเอาเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดแล้วก็จะประจานให้ทุกคนรู้ให้หมดเลย
ประจานเหรอหยกจะประจานพี่เรื่องอะไร
ก็เรื่องที่พี่นอกใจหยกไปเป็นชู้กับยายแม่บ้านนั่นไง
ไม่ได้นะหยกพี่ไม่อยากให้คนอื่นรู้ ว่าแฟนของพี่ มันเจ้าเล่ห์แค่ไหน
อะไรนะคะ พี่ว่าใคร พี่เป็นฝ่ายทรยศหยกก่อนนะ
คนที่ทรยศน่าจะเป็นคุณมากกว่านะคะ
ยีวานี่แกทำบ้าอะไร แผนที่เราคุยกันไว้มันไม่ใช่แบบนี้นี่
แผนของคุณมันล่มตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
ฮัลโหลคุณทนายนุกเหรอคะ หยกมีเรื่องจะปรึกษานิดหน่อยค่ะ คือว่าถ้าฝ่ายชายมีชู้เนี่ยเราจะฟ้องได้กี่บาทเหรอคะ จริงเหรอคะ หลักฐานต้องการหลักฐานเหรอคะ โอเคค่ะเดี๋ยวหยกจะหาหลักฐานมาให้ คุณทนายเตรียมเอกสารให้พร้อมก็พอ ค่ะสวัสดีค่ะ หุยงานนี้เตรียมรับทรัพย์แล้วสิเรา
ฮัลโหลว่า แกยังไม่เคยเห็นหน้าแฟนฉันใช่ไหม งั้นดีเลย ฉันมีเรื่องจะให้แกช่วยหน่อยนะ
โอ้โห นี่มันเงินทั้งนั้นเลยนี่คะ
แค่นี้มันยังน้อยไปนะถ้าแกยั่วปีเตอร์จนฉันหย่าได้สำเร็จฉันจะให้แกมากกว่านี้อีก
ได้ค่ะได้ เอ๊ะว่าแต่คุณหยกจะไม่หึงเลยเหรอคะ
เฮ้ยหึงหึงอะไรล่ะตั้งแต่แรกที่ฉันแต่งกับมันก็เพราะเงินอยู่แล้ว แต่ฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นคนขี้เหนียวขนาดนี้ สู้ฉันกุเรื่องมาฟ้องเอาเงินไปใช้สบายๆดีกว่า
ค่ะ แล้วอย่างนี้หนูต้องทำยังไงบ้างเหรอคะ
ไม่ยากหรอกเดี๋ยวพรุ่งนี้แกมาที่บ้านฉันนะ แล้วก็ไปหาซื้อชุดแม่บ้านมาเปลี่ยนด้วยล่ะ
ได้ค่ะได้ ฉันอัดเสียงแผนการของเธอไว้หมดแล้ว
แก นี่พวกแกสองคนรวมหัวกันหลอกฉันเหรอ
อ้าว จะเป็นอะไรไปล่ะ ที่เธอยังวางแผนคิดจะฮุบสมบัติฉันได้เลย เชื่อหรือยังล่ะ ว่าเวรกรรมมันทำงานไว
ไม่จริง ทุกอย่างมันต้องไม่เป็นแบบนี้
ไม่เป็นไรนะ ฉันจะหย่ากับเธอให้ แล้วก็เชิญเธอเก็บของออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว อ๋อ แล้วก็ไม่ต้องมาให้ฉันเห็นหน้าอีก จนกว่าจะถึงวันที่ขึ้นศาล
ขึ้นศาลนี่พีเตอร์จะฟ้องหยกเหรอ
ใช่ น่าเสียดายนะ ที่เธอมันโดนความโลภบังตา จนมองไม่เห็นความสำคัญของชีวิตคู่ เพราะความไม่รู้จักพอของเธอ เลยทำให้เธอมีจุดจบแบบนี้ล่ะ
พี่ปีเตอร์คะหยกสำนึกผิดแล้วลืมมันไปเถอะนะคะ เรามาเริ่มต้นใหม่กันเถอะนะคะ
พี่ขอโทษนะหยก แต่พี่ไม่อยากใช้เวลาที่เหลือ กับคนร้อยเล่ห์อย่างเธอ ไป เธอรีบไปเก็บข้าวของของเธอได้แล้ว
ฝากไว้ก่อนเถอะ
มากันครบแล้วใช่ไหมลูก
100 ล้าน
พาลูกๆฉันไปเริ่มเกมได้
หาให้เจอนะคะ มีกุญแจอยู่ในนี้แน่นอนค่ะ
เจอแล้วครับ
ใครชนะแม่ยกสิ่งนั้นให้เลย
จะเปิดแล้วนะ
พี่หมู
บีม
พี่หมู บีม
พี่ปีเตอร์
ปีเตอร์
ผมไม่คิดเลยนะว่าพี่กับน้องจะรีบมาที่นี่กันด้วย
เลขาวันโทรมาบอกว่าคุณแม่มีเรื่องด่วนก็ต้องรีบสิพี่ปีเตอร์
ใช่ใช่แม่จะเป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้พี่ละเป็นห่วงจริงๆเลย
โอ้ยพี่หมูอย่ามาทำตัวเป็นลูกสุดกตัญญูไปหน่อยเลยที่มาที่นี่พี่ก็หวังสมบัติจากคุณแม่นั่นแหละ
จริงบีม ทำเป็นตีหน้าซื่อลายนี้เขาถนัดทำตัวน่าสงสารอยู่แล้วนี่ ใช่ไหมพี่หมู
ใช่พี่ปีเตอร์คนอะไรชอบทำให้คุณแม่เห็นใจ พวกหนูรู้ทันหรอกนะ
ไปเถอะบีมคุณแม่รออยู่
มากันครบแล้วใช่ไหมลูก
มาแล้วค่ะคุณแม่
คุณแม่คะ คุณแม่เรียกพวกเรามา มีเรื่องด่วนอะไรหรือเปล่าคะ
หรือว่าคุณแม่มีอะไรจะให้พวกเราครับ
มีอยู่แล้วจ้ะลูก ที่แม่เรียกทุกคนมาวันนี้ เพราะแม่มีบางอย่างจะให้ มูลค่ามากกว่า100 ล้าน ประเมินค่าไม่ได้เลยลูก
100 ล้านแล้ว100 ล้านเลยเหรอครับคุณแม่
ใช่จ้ะ แต่ทุกคนต้องแข่งเกมกันก่อน ใครชนะ แม่ยกสิ่งนั้นให้เลย เลขาวัน พาลูกๆฉันไปเริ่มเกมได้
ค่ะคุณจุ๋ม เดี๋ยวเชิญคุณทั้ง3คนตามวันมาเลยนะคะ ทางนี้ค่ะ
เกมนี้ฉันต้องชนะ
พี่ต่างหากที่ต้องชนะ
เกมนี้คือเกมล้วงลุ้นโชคค่ะ คุณคนไหนล้วงเจอกุญแจกล่องปริศนานี้ก่อน ก็สามารถเปิดหยิบของที่ท่านประธานเตรียมไว้ให้ได้เลยค่ะ
น้ำแข็งเย็นขนาดนี้ เล็บฉันจะพังเนี่ย
อะไรกัน ให้มาล้วงน้ำแข็งเนี่ยนะ ฉันยิ่งขี้หนาวอยู่
เอาละค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว วันขอเริ่มจับเวลาเลยนะคะ เริ่ม
เร็วแล้ว เฮ้ย ไม่ใช่กุญแจ
เวลาดำเนินอยู่นะคะ
โอ้ยเย็นเย็นเย็นเฮ้ยได้แล้ว เอ้า ไม่ใช่กุญแจ สู้สิปีเตอร์เพื่อ100 ล้าน อยู่ไหนนะ
เจอกันไหมคะทุกคน เวลาดำเนินอยู่นะคะ เป็นยังไงบ้างคะคุณลูกหมู ไหวนะคะ
ได้อยู่ค่ะเลขาวัน
เฮ้ยไม่เจอสักทีมือชาไปหมดแล้วเนี่ย
เป็นยังไงคะคุณปีเตอร์ เจอไหมคะ
ยังเลยครับ
หาให้เจอนะคะ มีกุญแจอยู่ในนี้แน่นอนค่ะ
มันมีอยู่จริงๆเหรอครับเลขาวัน ไม่ได้อำกันเล่นใช่ไหม
ไม่ได้อำค่ะคุณปีเตอร์ โอเคนะคะคุณบีม
โอเคค่ะ
ค่ะ สู้ๆนะคะ เวลาจะหมดแล้วนะคะทุกคน
เฮ้ย ยายบีมันโกงนี่ ฉันไม่ยอมให้แกชนะฉันหรอกนะ เจอแล้วครับ
เจอแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะบีมเจอก่อน
ไม่ใช่นะครับผมเจอก่อน
ฉันบอกว่าฉันเจอก่อนไง
อะไรของเธอฉันบอกว่าฉันเจอก่อน
อะไร
นี่อย่ามาพูดนะ
หมดเวลาแล้วค่ะ เสียใจด้วยนะคะคุณลูกหมู
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
เอาละค่ะ คุณสองคนเชิญมาเปิดกล่องปริศนาได้เลยค่ะ
นี่ฉันไปก่อน
บีมในฐานะที่ฉันเป็นพี่ฉันต้องได้เปิดก่อน
ไม่ได้
แกอย่าลืมนะว่าแกเป็นหนี้ฉันอยู่แกไม่ต้องห่วงหรอกว่าแกจะไม่ได้อะไรเดี๋ยวฉันแบ่งให้แกเอง
ก็ได้
จะเปิดแล้วนะ
พี่ปีเตอร์ ในนั้นคืออะไร เงินเหรอหรือว่าทอง
นี่มันอะไรกันน่ะ รูปคุณแม่
ใช่จ้ะลูกแม่เอง
นี่หมายความว่าไงครับคุณแม่ ไหนคุณแม่บอกว่ามีของที่ประเมินค่าไม่ได้ไงครับ
นั่นน่ะสิคะบีมงงไปหมดแล้ว
ของที่บอกก็แม่ไงลูกจริงๆแล้วแม่จะปิดบริษัทเพราะบริษัทขาดหุ้นแล้วไปอยู่กับลูกๆแต่แม่ก็เลือกไม่ได้ว่าจะไปอยู่กับใครดีแม่ก็เลยจัดเกมนี้ขึ้นมาเพื่อหาผู้ชนะแม่จะได้ไปอยู่ด้วย หนูเป็นผู้ชนะใช่ไหมปีเตอร์
น้องบีมครับคุณแม่ น้องเจอกุญแจก่อน ผมยกคุณแม่ให้น้องบีมครับ
ไม่เอาพี่ปีเตอร์มีภาระเยอะแล้ว พี่เป็นคนเปิดกล่องนี่พี่ก็เอาแม่ไปอยู่ด้วยสิ
บีมนั่นแหละ
พี่นั่นแหละ
แต่บีมเจอกุญแจก่อนนะ
พี่นั่นแหละที่เจอก่อน
ไม่รู้แหละยังไงพี่ก็ไม่เอาคุณแม่มาอยู่ด้วยเด็ดขาดเธอเอาไปเลย
ไม่บีไม่เอา
หยุด พวกเธอไม่ต้องเกี่ยงกันหรอกฉันจะรับแม่ไปอยู่ด้วยเองแค่แม่คนเดียวเกี่ยงกันอยู่นั่น คุณแม่คะคุณแม่ไปอยู่กับหนูนะคะ
ลูกหมูแต่หนูต้องดูแลร้านอาหารงานหนักกว่าคนอื่นเลยนะลูก
ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่หนูดูแลคุณแม่ได้
ก็ดี ถ้าพี่ดูแลคุณแม่ได้ก็ดีจะได้ไม่ต้องลำบากพวกเรา
ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวกลับก่อนนะครับ อ่ะพี่หมูเอาไป
บีมก็ขอตัวนะคะ เสียเวลาจริง
เดี๋ยวก่อน
อะไรอีกครับคุณแม่ ผมไม่มีเวลาเล่นอะไรไร้สาระแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ บีมก็คิดว่าจะมีมรดก100 ล้านจริงๆ นี่อะไร หลอกให้มาดูแลซะงั้น
ฉันไม่ได้ให้พวกเธอเล่นอะไรหรอก แค่จะให้แสดงความยินดีกับพี่สาวของพวกเธอ
ยินดี ยินดีอะไรคะคุณแม่
ลูกหมูพลิกดูด้านหลังรูปแม่สิลูก
นี่มัน ใบพินัยกรรมนี่คะคุณแม่
พินัยกรรม
ใช่จ้ะ เลขาวัน
ค่ะคุณจุ๋ม นี่ค่ะ
ฉันขอยกทรัพย์สินทุกอย่างรวมถึงบริษัทนี้ให้แก่ลูกสาวคนโตของฉันแต่เพียงผู้เดียว
คุณแม่ นี่คุณแม่เขียนพินัยกรรมทั้งหมดให้พี่ลูกหมูคนเดียวเลยเหรอคะ
นั่นสิ ผมไม่ยอมนะครับ คุณแม่รักลูกไม่เท่ากัน
พวกเธอสองคนเงียบไปเลย ฉันเลี้ยงพวกเธอมาแท้ๆแม่คนเดียวยังเกี่ยงกันดูแล แล้วยังจะมาหวังสมบัติฉันอีกฝันไปเถอะ
คุณแม่
ไป ออกไปจากบริษัทฉันได้แล้วฉันเหม็นขี้หน้าลูกอกตัญญูอย่างพวกเธอ
แต่ว่า
หรือจะให้ฉันยึดทุกอย่างที่เคยให้พวกเธอ
ไม่ครับไม่ครับไปแล้วครับ อยู่แล้ว
ยังไง
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะพี่ปีเตอร์
ลูกหมู ต่อไปนี้หนูมาบริหารบริษัทแทนแม่นะลูก
บริษัทคุณแม่ไม่ได้จะปิดตัวหรอคะ
ไม่หรอกลูกแม่แค่จะลองใจพวกหนูเฉยๆ เลี้ยงมากับมือแท้ๆนี่แหละนะเราเลี้ยงเขาได้แค่ตัวแต่จิตใจเราเลี้ยงเขาไม่ได้จริงๆ